คุณผู้ชมลองนึกนะว่าถ้าเป็นเราเนี่ยจะรู้สึกยังไง มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นไปจดมิเตอร์ไฟไปยืนบนบ่อปากบ่อ
ครับ
ปรากฏว่าตกลงไปบ่อเนี้ยมันลึกอยู่สิบกว่าเมตรแล้วขาหักเจ็บแล้วหนึ่ง
ครับ อืม เออ
พอลงไปถึงข้างล่างปุ๊บเฮ้ยไปเจองูเห่าด้วย หนีเสือปะงูเห่าคือตกบ่อแล้วไปเจองูเห่า
ตายแล้ว เออ
งานนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
โอ้โฮชีวิต
ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วบ่อแค่นี้เอง
แล้วจะขึ้นยังไงอะ
นี่ไง
หนีงูก็ไม่ได้
ตอนนี้สนิทกับงูเห่าตัวนั้นไปแล้วนะ
โอ้โฮ
เออแล้วกู้ภัยก็ต้องลงไปช่วยแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยกู้ภัยเนี่ยก่อนจะลงไปต้องประเมินนะคะว่า
ครับ
บ่อที่มีความลึกแบบนี้ข้างล่างมีก๊าซไข่เน่าหรือเปล่า
อาๆครับ
ไม่ใช่อยากจะลงก็ลงได้นะครับแต่สุดท้ายก็คือประเมินและสามารถลงไปช่วยได้ก็เป็นเหตุแล้วบ่อนี้อยู่กลางทุ่งนาด้วย
ครับ
ในอำเภอโพทะเลของจังหวัดพิจิตรทีนี้เนี่ยตัวคนเจ็บชื่อว่านายตั้ม นายตั้มเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีสติก็พยายามตะโกนบอกขึ้นมาข้างบนช่วยผมด้วยไปเรียกกู้ภัยมาช่วยผมหน่อย
ครับ
ก้นบ่อมีงูเห่าอยู่ด้วย
โอ๊ย
ข้างบนใครได้ยินไม่ขอไม้หน่อยมาทำไรจะตีงูโอ้โห
<laughs>
นี่
อุ๊ย
เนี่ยครับ
เฮ้ย มีจริง
มีจริงๆทีนี้ชาวนาตรงนั้นไปหาไม้แล้วก็โยนไปให้
อ๋อ ให้ด้วย
ให้ด้วยเอาไว้ป้องกันตัว
ครับ
แล้วก็รีบไปตามกู้ภัยมาช่วยปรากฏกู้ภัยก็รีบเลยพอได้รู้ว่ามีงูเห่าอยู่ที่ก้นบ่อ รีบลงไปช่วยพาตั้มขึ้นมาแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลบางมูลนากปรากฏว่าตั้ม
เป็นไงครับ?
ลงไปก่อนงูเห่าฉกไปยังเนี่ย
เออ อยู่ตั้งนานนี่
ปลอดภัยดีครับ
เฮ้ย
งูไม่ฉก
รอดเหรอ?
เนี่ย แล้วอยู่กับงูเป็นชั่วโมง
เฮ้ย
สุดท้ายพาตั้มขึ้นมา ปลอดภัยดีเอาจริงๆนะคุณผู้ชมครับฟังดูเหมือนน่าตกใจแต่ว่างูเห่าเนี่ย โดยสัญชาตญาณเนี่ยมันจะไม่ยุ่งกับคนอยู่แล้วนะ
ครับ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อา
แล้วพยายามแผ่แม่แบ้
อ แม่เบี้ย
แม่เบี้ยเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันถูกคุกคาม อ่า
อ๋อ คือถ้า พ ใครไปทำอะไรมันก่อน
แต่ถ้าเกิดต้องอยู่กับมันล่ะอยู่เฉยๆ
นิ่ง ๆ เหรอครับ?
นิ่งๆเอาจริงเนี่ยเขาอยู่ได้เป็นชั่วโมง
อ๋อ
ก็ไม่ก็เขาก็คงกลัวด้วยแหละหรือไม่ก็ช็อกไปแล้วแข็งไปหมดแล้ว
เออ เลยไม่ทำอะไร
นะครับ เอาเป็นว่าแล้วเจ้าตัวอย่างนี้บอกว่าผมไปยืนจดมิเตอร์ไฟมันเป็นปากบ่อที่เป็นไม้เนี่ยมาวางไว้ที่ปากบ่อผมก็ไม่รู้ไม้ผุ
อา อ๋อ นี่ไง
ไม่ทันไรปุ๊บลงไปโอ้โห
โอ๊ย
งานนี้ได้ประสบการณ์ไม่กล้ายืนบนปากบ่อแล้วก็เนี่ยครับวิธีการเอาตัวรอดถ้าต้องเจอกับงูเห่าแบบสองต่อสองแบบนี้
ครับ ไม่มีใครอยากเจอนะ
แต่ไม่มีใครโชคดีแบบนี้เสมอไปนะ
นั่นน่ะสิโอ้
อ่า
นี่คนอาจจะถามนะ ไอ้ตั้มเป็นหมองูหรือยังเนี่ย ใช่ไหม อยู่กับงูนานเหลือเกิน
ครับ
นะฮะ อ้าว รอดมาก็ดีแล้ว ระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ